สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกเนาะปะปนกันไปนะจ๊ะพี่น้อง ก็เรามาสรุปแนวทางนะคะของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้เนาะ ฮานอยสูตร3นอยมัดรวมนะจ๊ะแอดมินก็ให้เด่นไปที่0867นะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ34นะคะ แอดมินก็ไม่มีเนาะ34ก็หลุดไปนะจ๊ะส่วนล่าง16นะคะ เกือบเข้าแต่มาเข้าเนาะพี่น้องเงินหลายหลุดนะจ๊ะส่วน พิเศษนะคะ21นะคะมานะคะมาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ ไม่ใช่แนวทางออกแล้วสาวโซ่เพิ่งอัน กดอันนี้เนาะพี่น้อง เพิ่งติ๊กนะคะไม่ใช่นะคะ ส่วนล่าง89นะคะแอดมินได้เอาไหม89เสียดายไม่ได้เอาเนาะหลุดไปนะจ๊ะ ส่วน93นะคะ93ก็ยังไม่ได้มีเนาะ หลุดไปนะคะตัววิ่ง8เนาะตัววิ่ง8มานะคะวิ่ง6มาเนาะ0กับ7ไม่มาเนาะพี่น้อง82นะคะแอดมินไม่มีนะคะหลุดนะคะ ส่วน VIP นะคะ15เนาะ15ก็ไม่มีนะคะ88ก็มาเนาะ กันเบิ้ลนะคะมานะคะ สรุปแล้วคือเข้ามา2นอยนะคะ นอยพิเศษมาตัวตรงมาตัวเน้นนอย VIP ก็ ตรงอยู่แล้วเนาะกันเบิ้ลเนาะพี่น้องเบิ้ลนะคะ เข้ามา2นอยนะคะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้าฮานอยสูตร3นอยมัดรวมนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะเป็น 0นะคะ 1 9 4นะคะโอ้ย4มีแล้วพี่น้อง เอา 5เนาะ5นะคะ ส่วนชุดเด่นของเรานะคะก็จะมีนะคะ มี53เนาะ53นะคะ14เนาะ แล้วก็54นะคะ01เนาะ แล้วก็21 98นะคะ แล้วก็จะเป็น0 9 0 3เนาะ แล้วก็จะเป็น93 28นะคะ แล้วก็จะเป็น05แล้วก็15เนาะ แล้วก็จะเป็น88นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น5115เนาะแล้วก็2882นะคะ5445 9889นะคะ อย่าลืมไปกลับนะจ๊ะพี่น้องจ๋าไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบ ก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า